สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้ง ผมเป็นพ่อค้าซื้อไผ่พลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่เป็นจี้มังกรที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติสีชมพูหวานนะครับนะครับ แล้วก็นี่คือทับทิมสตาร์นะครับ ที่หายากนะครับ น้ำหนักนะครับ จี้มังกรองค์นี้นะครับ หนัก หกร้อยเจ็ดสิบกะรัตนะครับ ถือว่าเป็นจี้มังกรที่ใหญ่นะครับ นะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ผมส่องกับอากาศนะครับ สวยงามมากนะครับ หายากมากนะครับเรียนท่านผู้ชมนะเพราะ เพราะพลอยทับทิมสตาร์ที่นำมาแกะนี่นะครับ ส่วนมากก้อนธรรมชาติหนักไม่ถึงร้อยกะรัตนะครับ นี่แกะเสร็จยังตั้งหกร้อยเจ็ดสิบกะรัตก้อนนึงก็ประมาณหนักร่วม สามสี่ ขีดถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับ นะครับ เรียนท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่สนใจจะเชิญไปเสริมบารมีนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ จะทำจี้ขึ้นคอหรือทำหัวเข็มขัดหรือจะไปตั้งไว้ที่บ้านเสริมบารมีก็ดีนะครับ เพราะมังกรเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะครับ แห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และและ และอำนาจนะครับ แล้วก็ไปว่างที่ไหนก็แก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยไม่ดีให้ดีให้กลับดีได้นะครับ ด้วย บารมีของก้อนใบทับทิมธรรมชาติ และก็เป็นมังกรนะครับ สัญลักษณ์ที่ดีนะครับ เดินผู้ชมเมื่อท่านผู้ชมมาชมคลิปวิดีโอจี้มังกร องค์นี้ของผมนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับ น้ำหนัก หกร้อยเจ็ดสิบกะรัตนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเลยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับ และข้อสำคัญเมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะผ้าปานต่างๆแกะด้วยราชาแห่งพลอยเช่นนี้นะครับ ไม่ว่าพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์นะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ ผมมีนะครับ สามสิบเจ็ด องค์นะครับผ้าปานต่างๆที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกกับก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิก ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกกับก้อนพลอยทับทิมสตาร์นะครับธรรมชาติใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับรวมหมด สามสิบเก้า รายการนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไปดูเล่นคลายเครียดไม่ผิดหวังผมถ่ายไว้ เจ็ดร้อย คลิปขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยังมีพระเก่าโบราณอีกนะครับ ที่แกะด้วยหยกสีทองหยกหายากๆหยกสีเขียวแพงๆนะครับหยกสีขาวแถมประดับ พลอยต่างๆตามฐานพระองค์พระนะครับ บางองค์หนักนะครับร้อยโลเศษๆร่วมร้อยโลนะครับ ซึ่งหาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วก็ยังมี พระปานต่างๆ องค์เล็กองค์น้อยหรือก้อนพลอยทับทิมชาติหรือพลอยทับทิมหลังเบี้ยหยกเหยกอะไรนะครับ ท่านผู้ชมไปติดตามชมดูได้นะครับ ผมจำหน่ายนะครับในราคาไม่แพงนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมมาที่มาชมจี้มังกรองค์นี้ของผมนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ ไปดูเล่นคลายเครียดไม่ผิดหวังนะครับ ส่วนจี้มังกรองค์นี้สวยมากนะครับเห็นไหมครับ เหลือบสตาร์สวยงามมากนะครับ นะครับ แล้วก็เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ นี่ผมถ่ายกับอากาศนะครับ มันหาหาไม่มีแล้วครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่านะครับ นะครับ สนใจก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับ